ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแมนยูโล่งสื่อสโลวีเนียยันเชสโก้เจ็บไม่หนักรอลุ้นผลสแกนเข่า สื่อสโลวีเนียเผยเบนจามินเชสโก้กองหน้าแมนยูไนเต็ดมีปัญหาเจ็บเข่าเล็กน้อยและจะร้างสนามไม่นานแม้จะต้องรอลุ้นผลการสแกนเพื่อความชัดเจนแมนยูไนเต็ดบุกไปไล่ตีเสมอสเปอร์ 2-2 ในช่วงทดเวลาของเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยในช่วงท้ายเชสโก้ซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมนี้เจ็บเข่าและเล่นต่อไม่ไหวถึงขนาดต้องออกจากสนามโดยผีแดงต้องเหลือนักเตะแค่10คนหลังจากกุนซือรูเบน อโมริมเปลี่ยนตัวผู้เล่นครบ5รายแล้วหลังเกมเจ้ากับไก่เดือยทองนายใหญ่โปรตุเกสแสดงความเป็นกังวลถึงปัญหาของดาวยิงร่างยักษ์วัย 22 ปีพร้อมเปรยกับสื่อเป็นทำนองผีแดงอาจต้องจ่ายตลาดเพิ่มในเดือนมกราคมเนื่องจากไบรอัน เอ็มเบโมกับอามัด เดียโลตัวรุกอีก2รายต้องผละไปเล่นให้ทีมชาติในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่จะออกสตาร์ทในวันที่ 22 ธันวาคม ต่อกรณีของเชสโก้ล่าสุดสปอร์ตคลับระบุว่าเชสโก้เจ็บเข่าเพียงเล็กน้อยและจะร้างสนามไปไม่นานหลังผ่านการตรวจเช็คหนแรกไปแล้วแม้อาจต้องรอดูผลการสแกนเพื่อความชัดเจนอย่างไรก็ดีแม้อาจไม่เจ็บหนักถึงขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเชสโก้จะฟิตมากพอต่อการลงเล่นให้ทีมชาติในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก2นัดบุกไปเยือนโคโซโววันที่ 15 พฤศจิกายนและต้อนรับการมาเยือนของสวีเดนวันที่ 18 พฤศจิกายนหรือไม่ ตัวตึงมาแล้วดีนี่จวกเชสโก้เล่นเหมือนลูกยีราฟไม่เข้าขาแนวรุกแมนยูทรอยดีนี่อดีตกองหน้าวัตฟอร์ดวิจารณ์เบนจามินเชสโก้ดาวยิงค่าตัวแพงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังทำผลงานไม่น่าประทับใจโดยเฉพาะการเล่นไม่เข้ากับแนวรุกของทัพปีศาจแดงเชสโก้ย้ายจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยค่าตัว 74 ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ล่าสุดเพื่อแทนที่รัสมุสฮอยลุนซึ่งย้ายไปเล่นกับนาโปลีแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดแต่ดาวเตะวัย 22 ปียังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจกับยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดผลงานของหัวหอกทีมชาติสโลวีเนียทำผลงานด้วยการยิงไปแค่ 2 ประตูจากการเล่น 11 เกมในลีกให้กับปีศาจแดงโดยฟอร์มแบบนี้แกรี่เนวิลตำนานฟูลแบ็กแมนยูวิจารณ์ว่านักเตะดูเหมือนยังมีอาการตื่นตระหนกและเล่นไม่เข้าขากับแนวรุกของทีม ด้านดีนี่เห็นด้วยกับเนวิลโดยชี้ว่าเชสโก้ทำตัวเหมือนลูกยีราฟเงงงงะและเล่นไม่เข้าขากับมาจูดขุนยากกับไบรอัน เอ็มเบอโมเบนจามินเชสโก้ดูเหมือนกับลูกยีราฟผมดูผลงานของเขาซึ่งยิง2ประตูก่อนพักเบรกทีมชาติและผมคิดว่าโอเคนายจะไปช่วยทีมชาติและกลับมาพร้อมกับความมั่นใจเต็มสูบ ผมไม่ขอพูดเรื่องการยิงประตูเพราะกองหน้าต้องผ่านช่วงเวลาที่พวกเขายิงไม่ได้เว้นแต่คุณจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์แต่สำหรับคนปกติทั่วไปคุณต้องผ่านช่วงย่ำแย่บ้างบอกตามตรงผมไม่เห็นเขาทำอะไรเลยเขาสูงตั้ง6 ฟุต 5 นิ้วบางครั้งผมคิดว่าผมยังฉี่แรงกว่าเขาซะอีกเขาวิ่งไม่ทันคนอื่นแถมยังมักจะยืนอยู่บนส้นเท้าตลอดคุณมีคุนญ่าและเอมเบอโมที่พยายามจะเล่นประสานกับเขาแต่ถ้าพวกเขาต้องการให้เขาลงต่ำมารับบอลเขากลับวิ่งหนีไปด้านหลังแนวรับแต่ถ้าพวกเขาต้องการให้เขาวิ่งทำทางเขากลับลงมารับสั้นแทนเขาไม่เคยเข้าใจจังหวะเดียวกับเพื่อนร่วมทีมเลยดีนี่ระบุ กาเซตาเดโลสปอร์ตรายงานว่านาโปลีติดต่อหาตัวแทนของคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหลังหมายตาเขาเป็นเป้าหมายหลักไมนูถูกหมายตาเป็นเป้าหมายลำดับแรกสำหรับการเสริมแดนกลางของนาโปลีเมื่อตลาดซื้อขายกลับมาเปิดในเดือนมกราคมก่อนหน้านี้นาโปลีขาดแดนกลางไปแล้วคนนั่นคือเควินเดอบรอยที่พบกับอาการบาดเจ็บพักยาวและต้องเข้ารับการผ่าตัดทำให้เขาจะพักจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างน้อยส่วนในรายของฟรองก์อองกิซ่าก็มีคิวจะต้องออกเดินทางไปช่วยทีมชาติแคเมรูนทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นระหว่างเดือนธันวาคมและมกราคม โจวานนี่มันน่าผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีเคยติดต่อหาตัวแทนของไมนูไปแล้วรอบหนึ่งในช่วงซัมเมอร์และตอนนี้มีการติดต่อเกิดขึ้นอีกครั้งดาวเตะวัย 20 ปีได้รับโอกาสลงสนามแบบจำกัดโดยเล่นไปเพียง 138 นาทีจากการลงเล่น 7 เกมในพรีเมียร์ลีกและยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยทำให้เขามองถึงการย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวเพื่อโอกาสที่มากกว่านี้แล้วถึงแม้แมนยูไนเต็ดไม่อยากจะตกลงปล่อยนักเตะแบบยืมตัวแต่ความปรารถนาของไมนูกับความดื้อด้านของนาโปลีทำให้เขาเป็นเป้าหมายแรกที่ทีมดังแดนมักกะโรนีจะไล่ล่าตัวเมื่อตลาดซื้อขายกลับมาเปิดกระนั้นนาโปลีมีการวางเป้าหมายเผื่อเอาไว้หากเจรจากับแมนยูไนเต็ดไม่สำเร็จโดยหนึ่งในนั้นคือโลเรนโซ เปเลกรินีของโรม่า ของดีแมนยูแม็กโทมิเนยุคอนเต้ล่าน้องรักไมนูเสริมแกร่งนาโปลีสกอตแม็กโทมิเนกองกลางคนเก่งของนาโปลีกระตุ้นให้ต้นสังกัดในศึกเกาโชเซดาอิตาลีเดินหน้าคว้าคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพตามรายงานจากสื่ออังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนไมนูวัย 20 ปียังไม่ได้ลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยโดยลงสนามไปแค่ 138 นาทีทำให้โอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 น้อยลงเรื่อยๆ ทั้งที่เมื่อปีที่แล้วยังเป็นตัวความหวังอยู่เลยขณะที่แม็กโทมิเนวัย 28 ปีย้ายจากแมนยูมาอยู่กับนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไป 12 ประตูในฤดูกาลแรกและคว้าแชมป์เซเรียอารวมทั้งได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นของสโมสรอีกด้วยแหล่งข่าววงในเผยว่าสกอตเข้าไปพบอันโตนิโอคอนเต้และบอกให้เขาดึงคอบบี้มาอยู่ด้วยเขาเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับจุดแข็งของคอบบี้และบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน เขารู้จักคอบบี้ดีจากช่วงเวลาที่อยู่กับยูไนเต็ดและคิดว่าจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมไม่ว่าจะยืมตัวหรือซื้อขาดคอบบี้เติบโตมาอย่างดีที่ยูไนเต็ดหลังอยู่ในอะคาเดมี่มาตั้งแต่เด็ก เบอร์บาตอฟกระตุ้นอโมริมควรให้โอกาสคอบบี้ไมนูลงตัวจริงแมนยู ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตหัวหอกจอมเทคนิคของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกปากชื่นชมพรสวรรค์ของคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งแม้นักเตะจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างยิ่งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็ตาม ไมนูยังไม่มีโอกาสได้ลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เลยและนั่นทำให้ความหวังในการติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 ของเขากำลังริบหรี่ลงโดยเหตุผลสำคัญก็คือรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแสดงออกอย่างชัดเจนว่าชื่นชอบการใช้งานคู่มิดฟิลด์อย่างบรูโน่ แฟร์นันด์กับกาเซมิโร่เป็นตัวหลักนี่ถือเป็นอุปสรรคครั้งใหญ่ครั้งแรกในอาชีพนักเตะของกองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีซึ่งพยายามเรียกร้องขอย้ายทีมไปเล่นแบบยืมตัวแต่โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธเมื่อช่วงซัมเมอร์ล่าสุดเบอร์บาตอฟซึ่งเคยเล่นกับแมนยูในช่วงระหว่างปี 2008 ถึง 2012 กระตุ้นอโมริมให้โอกาสไมนูได้ลงเล่นมากกว่านี้เพราะมั่นใจว่านักเตะมีศักยภาพชั้นยอดที่จะพัฒนาได้เหมือนที่ทุกๆคนได้เห็นในช่วง 2 ซีซั่นก่อนหน้านี้ ตำนานทีมชาติบัลแกเรียกล่าวว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากโดยเฉพาะกับนักเตะดาวรุ่งบางช่วงเวลามันสะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลช่างโหดร้ายมากแค่ไหนเพราะคอบบี้ไมนูเคยได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอจนถึงขั้นถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษเส้นทางของเขากำลังพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆแต่แล้วทันใดนั้นเขากลับไม่ได้ถูกเลือกให้ลงสนามตอนนี้คำถามก็คือเขายังคงมองในเชิงบวกอดทนและรอคอยช่วงเวลาของเขาต่อไปหรือไม่หรือว่าเขาควรย้ายไปที่อื่นเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วค่อยกลับมาไปที่แมนยูไนเต็ดอีกครั้งเพื่อยึดตำแหน่งตัวจริงผมอยากเห็นเขาลงเล่นเพราะพรสวรรค์ของเขามันชัดเจนทั้งการตัดสินใจที่เฉียบคมความนิ่งและความมั่นใจในตัวเองเวลาครองบอลซึ่งเป็นสิ่งที่นักเตะต้องมีและเขามีสิ่งนั้นทั้งที่อายุอย่างน้อยผมชอบมากเลยแต่ในตอนนี้ดูเหมือนผู้จัดการทีมจะยังไม่เห็นสิ่งที่สามารถใช้งานเขาได้ตั้งแต่เริ่มเกมเบอร์บาตอฟระบุ เฟอร์กี้ร่วมยินดีเป๊ปคุมทีมครบ 1,000 นัดเกมพบลิเวอร์พูลเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมแสดงความยินดีกับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจะคุมสโมสรในอาชีพครบ 1,000 นัดเกมพบลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้กวาร์ดิโอลาวัย 54 ปีเริ่มต้นอาชีพโค้ชกับทีมสำรองของบาร์เซโลนาเมื่อปี 2007 ก่อนจะก้าวขึ้นไปคุมทัพบาร์ซ่าชุดใหญ่ จากนั้นก็มีโอกาสไปคุมบังเหียนบาเยิร์นมิวนิกและมาคุมแมนซิตี้เมื่อปี 2016 โดยตลอด 999 นัดที่ผ่านมาทีมชนะไปถึง 715 นัด เฟอร์กูสันซึ่งคุมทีมไปกว่า 2,000 นัดเผยในนามตัวแทนของสมาคมผู้จัดการทีมลีกอาชีพหรือ LMA ว่าเป๊ปผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้ต้อนรับคุณเข้าร่วม Hall of Fame LNA อันทรงเกียรติในการคุมสโมสร 1,000 นัด ความรักและความหลงใหลที่คุณมีต่อเกมนั้นชัดเจนเสมอมาคุณควรภูมิใจมากกับผลกระทบอันลบไม่ออกที่คุณมีต่อเกมระดับโลกการคุมทีมลงเล่นครบ 1,000 นัดและครองตำแหน่งยาวนานในวงการฟุตบอลถือเป็นจุดที่ไม่อาจประเมินค่าต่ำไปได้ นอกจากนั้นการคว้าแชมป์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลถ้วยในประเทศที่มีการแข่งขันสูงใน3ลีกของยุโรปยังถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากอีกด้วยตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์กล่าวทิ้งท้าย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ